ยังไม่ทันได้เดินเข้าไปประตูเปิดพบเปิดพบเปิดพบเหี้ย ลมตีเข้าหน้าอย่างแรงประตู ประตูหน้าต่าง
เออ
หญิงก็มันบ่ขำให้กูทำอย่างอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราตั้งแคปชั่นไว้ว่าอะไรอะ
เรื่องเล่าคืนเฝ้าห้อง
เรื่องเล่าคืนเฝ้าห้องนะคะวันนี้ก็คือจะมาเล่าถึงประสบการณ์สมัยเรียนอีกแล้วคือก่อนที่จะมาเป็นหมอเนี่ย
ยังไงแม่
เป็นอะไรนะ
ก่อนที่จะมาเป็นหมอ
ผี
พอมึงว่าหมออ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
คุณหมอไง
หมอป่า
แบบคุณหมอ อันยองอาเซโยด้วยนะคะมีผู้ชมจากเกาหลีด้วยนะคะแต่พิมพ์ไทยได้เพราะว่าเปลี่ยนคีย์บอร์ดแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
นะคะ
เยี่ยมมาก
เยี่ยวนะคะเปลี่ยนคีย์บอร์ดเยี่ยวมากจากเกาหลีเลยนะคะอันยองอาเซโยนะคะไอ้หนุ่มหัวเม่น
น่า ไม่ไอ้หนุ่ม
แม่แต่งหน้าลุคนกแก้วเหรอคะเราสามารถเปลี่ยนลุคให้มีคนทักได้แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนรักเราจะมีคนทุกรีบเล่นเลยเดี๋ยวไม่มีคนเล่นดอก
จะมีคน
มีคนบอกแม่เหมือนแม่ไก่
นะคะ เจ้าขุนทองอะนะอุเหมือนปลาไก่ในเจ้าขุนทองเลยอะ
อ่า
ขอบคุณร้านทำผมเกตว่าดังด้วยนะคะ เกตว่าดังบอกว่าทำผมทรงเนี้ยแล้วคือจะแบบจะขึ้นกล้องมากเราก็รู้สึกว่าขึ้นกล้องมากจริงๆบอกว่าบางคนก็บอกว่าเราเป็นไอ้หนุ่มหัวเม่น
บ้างก็บอกเป็นนกแก้ว
เออเธอหล่อนไม่รู้จักจีว่าหรอ
คืออะไร
คืออะไร
นักร้องไงเออเออไม่รู้จักเปลี่ยนข้าม ใบหวยหน่อยแองกี้เบิร์ดบอยาย
เบิร์ดบอยาย
อันเนี้ยตอนที่แต่งมาอีหนุ่มบอกว่าเหมือนคุณหมอตั้งใจให้เป็นคิมเบอร์รี่
อันนู้นคิมเบอร์รี่
อีเลยเหรอ
เออ
อันนี้โกจิเบอร์รี่
หัวแบบ
หญิงก็มันบ่ขำให้กูทำอย่างอะอีหนุ่มกูถามหน่อยมึงมึงจะทำยังไงสมัยเรียนตอนนั้นคืออยู่มหาวิทยาลัยเข้ามาเนี่ยที่คณะศิลปกรรมก็เป็นเกี่ยวกับวิชาศิลปะ
อ่า จ้ะ
สาวสิ
สาวศิลปะเนี่ยสาวศิลปะนะก็
เอกจิวด้วยนะจิวเวลรี่
เอ็กจิวเวลรี่ไอ้สัตว์เป็นชุดที่สมัยเรียนศิลปกรรมก็คือออกแบบดีไซน์เอง
อ๋อเหรอ
จริงๆเราดีไซน์มาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วใช่
นี่คือ thesis ของตัวเองเหรอ
อุ้ย
ใช่เป็นทีสี่ของตัวเอง
แซะแม่นี่มีความแฟชั่นแบบในอนาคตเลยนะว่ามันจะฮิตในอนาคตเนี่ยนี่
ใช่
เขาเก๋นะเว้ยเป็นผีเสื้อ
ใช่ คือ
มึงจะบอกเอกครั้งแรกอ่ะ มึงฟังกู
เหมือนว่าวจุฬาเลย
มันว่าว เอากูจะว่าวได้ตัว ผู้ใดเคยอันไปอันน้ำตาลจังหวัดน้ำมันนอกน้ำมันหยางบ้านเท่านั้น
มีว่าวขายตามข้างทาง
เออ อันนี้ขายอยู่ข้างถนนใหญ่น่ะนี่ละอีจะใหญ่มาก
ใช่ ถ้ายาผีเสื้อไง
ก็คือตอนนั้นน่ะไปสเก็ตภาพแถวสวนสวนหลวง
เออส่วนหลวง
สวนหลวงไหมวะในเมืองอะสนามหลวงเออสวนหลวงอะไรวะอีดอก
สนาม เออ
คนเล่นว่าว
อ๋อไม่
คนละนี้
เอออย่างนี้แม่เออ
เออเออ
นี่เออ
อย่างงี้
บางคนมันมันมันตกพอดีไงเออคนเล่นว่าวตั้งแต่เช้ายันดึกอ่ะ
เอามันโตมันก็เลยแบบเออต่ำหน่อย
ที่ที่นั่นน่ะที่นั่นน่ะเยอะ
ชักไม่แผ่วเลยเหรอ
ไม่แผ่วไปเล่นว่าวที่ห้องเรามาทีนี้เรื่องที่มหาลัยเนี่ยกูจะได้เล่าไหมวันนี้ คือตึกคณะเราเนี่ยติดกับห้องอาจารย์ใหญ่เธอรู้จักใช่ไหมห้องอาจารย์เออชื่ออะไร
สุรินทร์
คือในยุคนั้นเนี่ยก็ย้อนเข้าไปย้อนกลับไปเมื่อปีประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
นานมาก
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 อันนี้อายุเก้าสิบแล้ว
เออ
คือใครโกหกเป็นหมา นะคะมีอยู่วันหนึ่งเดินผ่านปุ๊บหน้าต่างอ่ะมันเปิดออก
จ้ะแม่
แล้วมันมีป้ายชื่อหล่นลงมา
อืม
ว่า
สุรินทร์
สุรินทร์นสสุรินทร์
อุ้ย
ฉันก็นึกว่าฉันไม่ได้อยู่กรุงเทพตอนแรกอ่ะ
จริง
เออฉันก็นึกว่าฉันไม่ได้อยู่กรุงเทพเฮ้ยอีดอกกูอยู่กรุงเทพปะวะ กูเรียนกรุงเทพนะเฮ้ยอีดอกตกลงสุรินทร์หรือกรุงเทพวะนึกออกปะก็งง
มัน มีภาพปริมณฑลอย่างนี้ด้วยไหม
ไม่นะก็คือแบบมีแต่ทางด่วนสิระ
อ๋อ
ว่า
ฉันก็ตกใจสะดุ้งแบบตื่นขึ้นมาแบบเฮ้ยเฮ้ย ตื่นขึ้นมาอย่างนี้อ๋อเออมันฝันนี่หว่า
อ่า
ยังไม่ทันได้เดินเข้าไปประตูเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มเปิดเพิ่ม
เหี้ย ตกใจจริง
ลมตีเข้าหน้าอย่างแรงประตูปับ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 ประตูหน้าต่างปับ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 
เออ
คนซี่กันเหรอ
ปับปับ
คนซี่กันเหรอ
ปับ เฮ้ย
จ้อง
อะไรวะเนี่ย สุรินทร์
ซี่กันเลย
เอาต้องต้องต้องลองก่อนคือแบบทำไมสุรินทร์นั่นก็ยังสวยอยู่มีคู่หรือยังแฮ่
เออ มีคู่หรือยัง ใช่มันจะทำให้ผิวใส
ความกระจ่างใช่ความโกร
เออความ
ความ
หรอ
โกร
โกรแบบเส้นผมเนี่ยมันจะโกรเป็นแบบสีทองอ่ะคุณแม่ดูสิ เนี่ย มันโกรโกรเด้น
เฮ้ ย
มัน มา คอจีแน่
คอราเจเน่ ที่อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันมิลลิเมตรลิตรอ๋อมิลลิกรัมดอก
คอจีแน่ ไม่แล้วก็แก
เด็กสตรีมีครรภ์ห้ามเอาอีกชิบหายแดกไปแล้วว่า
คุณหมอชื่อว่าคุณหมอเอวี่
ว่า
อุ้ยถามจริง
ฉันเห็นเขาครั้งแรกแล้วเป็นอย่างเงี้ย โอ้
เขาทำอะไรอีดอกเขาตีมึงเหรอขนาดนี้เลยเหรออีดอกกูงงนะคือตอนนี้คือฉันแบบฉันไม่เหมือนคนแล้วอะ
แสน ใช่
ฉันต้อง กลายเป็นทรงเนี้ยไปเลย
รอเรนแต่งโหดเหมือนโกรธลิง
ไหน ถามจริง แรงนะจะมาลบบุรีอะไรอีดอก
เออมึงว่าแม่กูเป็นหัวหน้าเผาบ่ยีดอกน่ะเออ
เอาอีสัตว์
เอออีห่าเอ้ย
ไม่มึงไงอีสัตว์เหมือนจริงๆว่ะอีหนุ่ม อีสัตว์
รอเรนถอดแมสด้วยค่ะ อย่าใส่ไว้ใต้คาง
เขาค่ะ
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 หมอยค่ะ
ลุคนี้เหมือนไก่ชนเลยแม่
อ่า
ใครที่กำลังดูเทิดศักดิ์อยู่อะเลิกโทรมาค่ะตอนนี้อย่าเพิ่งโทรทุกครั้งไลฟ์สดอะแล้วว่าเวลาปกติอะไม่โทรนะแม่งโทรทุกรอบแล้วกูเหมือนเบอร์ซ้ำๆด้วยมันเป็นใครวะกูอยากโทรกลับไปเลยอะอีดอกไป
เออ Happy birthday to you ตึงตึงตึง Happy birthday to you ตึงตึงตึงอืมทำนั่นแหละ
ช่วงนี้พายุเยอะ
ไป
อีดอกตกไม่ให้กูตากผ้าเลยอีชิบหายแม่กูตามกูไปเก็บผ้าทุกวันตกอยู่นั่นอีดอกจะตกอะไรกันนะกันหนาอีดอกทีมงานเออกดปิด
ได้ครับพี่ได้ครับ
อ๋อ